ไม่โสดแล้ว เจมส์มาร์ยกพายรินรดาเป็นคนของหัวใจ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆเชียร์ให้เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงสำหรับเจมส์มาร์และพายรินรดา ที่ก่อนหน้านี้มีภาพที่ทั้งคู่จัดทริปไปเที่ยวประเทศเกาหลีด้วยกัน ซึ่งคนที่โพสต์ภาพคู่ภาพนี้คือเจมส์มาร์จนหลายคนแอบสงสัยว่าคู่นี้อะไรยังไงกันหรือเปล่า ล่าสุดหนุ่มเจมส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ขยับสถานะกับสาวสวยจากเพื่อนร่วมงานกลายเป็นคนพิเศษแล้ว โดยหนุ่มเจมส์มาเผยว่า พอเราได้ไปเที่ยวด้วยกันได้รู้จักเขามากขึ้น เราก็รู้สึกว่าเขาน่ารัก มีการขยับความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะมีคำคำนั้น แต่ตัวเราเองไม่อยากใช้คำนั้น เพราะเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานาน แล้วมันก็อาจจะไม่ใช่แบบคำนั้นทีเดียว แต่มันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น ข้าม friend zone แล้ว ความน่ารักของน้องพายคือ เขาเป็นคนเก่งมากๆ แล้วเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวจิตใจดี ดูแลทุกคน เข้าใจทุกคน เข้าใจเรา เราเป็นคนสารภาพกับเขาว่าเรารู้สึกอย่างนั้น มันก็ไม่ใช่โมเมนต์ที่หวือหวา มันแบบเราตื่นมาวันหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยน เราก็บอกเขาว่า 5 ปีที่ผ่านมาเรารู้จักกัน และเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ มีแต่สิ่งดีๆ อยากจะทำให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นานๆ เขาก็มี react แบบอึ้งๆ งงๆ หน่อย แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาก็ยินดี เขาก็ไม่ได้ถามว่าจีบหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะรู้จักกันมานาน มันก็เลยข้ามคำว่าจีบไปแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็บอกให้ผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างตามความจริง ตอนนี้ก็มีความพิเศษมากขึ้น เขินๆมากขึ้น แต่ด้วยความที่รู้จักกันมา 5 ปี มันก็ทำให้ชีวิตประจำวันค่อนข้างเหมือนเดิม พูดคุยกันเหมือนเดิม คำจำกัดสถานะตอนนี้ไม่เคยคิด แต่ว่าถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือคนพิเศษ จะเรียกว่าคนของหัวใจก็น่ารักดีครับ ปกติก็เรียกเขาว่าน้อง เขาก็เรียกเราว่าพี่เจมส์ยังไม่มีชื่อที่ตั้งกันเองสองคน ถามว่าคลั่งรักไหม ผมอาจว่าจะเป็นในรูปแบบมินิมอล คือไม่ได้ชัดเจนมากในมุมของการปฏิบัติ แต่ว่าลึกๆข้างในเราก็รู้สึก มันก็ไม่ได้หวือหวามาก ส่วนคนรอบข้างก็ยินดี ทุกคนก็ดีใจที่เราได้มีโมเมนต์นี้ และพอเรารู้ว่ามีกับน้องเขาก็ยิ่งยินดีเลย เราไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าแฟนได้ไหม อาจจะใช้คำอื่นที่มันตรงกับความรู้สึกเรามากกว่าครับ